ฟังให้มันเข้าใจเด้อ ทุกข์อยู่ในขันธ์ห้า ทุกข์อยู่ในขันธ์สี่ ทุกข์อยู่ในโลกนี้ลงค่อยผู้เดียว ขันธ์ห้าเป็นที่มาของเครื่องรับกรรมเก่า ขันธ์ห้าเป็นที่มาของเครื่องรับกรรมเก่า ขันธ์ห้ารูป เดี๋ยวสิว่าโดยสังสังขารขันธ์โดยภายนอกสะก่อน รูปก็คือร่างกายอันนี้แหละ รูป เมื่อเฮามีรูปร่างกายอันนี้แล้ว ซึ่งประกอบไปด้วยธาตุดินน้ำไฟลมแล้ว มันก็ต้องมีเวทนาก็หมายถึงความรู้สึกโดยภายนอกคือทางกายสะก่อนบ่ทันลงใจเด้อ เออสัญญาคือการจำความรู้สึกเหมือนเดิมนั่นแหละ มีหิวมีร้อนมีหนาว เออ นี่หมายถึงทางนอกสะก่อนเด้อ สังขารก็เครื่องประกอบของกายนี่แหละ มีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกาย ต่างๆเรียกว่ากายสังขาร วิญญาณก็เพราะว่ามีร่างกาย วิญญาณก็คือการรับรู้ความรู้สึกทางกาย เจ็บปวดแสบร้อนหนาว นี่ อันนี้เอาขันธ์ห้าคือภายนอกซะก่อน จึงว่าที่เฮามาเจ็บมาปวดมาร้อนมาหนาวมาหิวนี่ก็เรียกว่าขันธ์ห้าเป็นที่มาของเครื่องรับกรรมเก่า คำว่ากรรมเก่ามันมาจากไส มันมาจากสัญญา คือสิ่งที่เฮาจดจำไว้ ไม่อาจลืม ไม่อาจละ ไม่อาจเลิก ไม่อาจทิ้ง เรียกว่าสัญญา ความรู้สึกเก่าๆที่ยังมีอยู่ คนเฮามีความรู้สึกเก่าๆก็คือรู้สึกปรารถนาแห่งความสุขนั่นเอง ความสุขความสมหวังเป็นความรู้สึกที่อยากให้เป็นเช่นนี้อยู่ตลอด เรื่องสัญญา จึงว่าร่างกายนี้เว้าแปลตามตัวบาลี ขันธ์ห้าคือกรรมเก่า เฮาบ่เข้าใจ บัดนี้จังมาแปลให้ฟังใหม่ แปลให้ฟังเกิดความละเอียดกว่าเก่าอีก ขันธ์ห้าคือรูปร่างกาย นี่เอิ้นว่าขันธ์ห้า บัดนี้แยกออกทางนอกให้ฟังแล้ว เวทนาก็เวทนากาย สัญญากาย สังขารกายะกาย วิญญาณกาย คือความเจ็บปวดร้อนหนาว เอิ้นว่าขันธ์ห้า จึงบอกว่าทุกข์อยู่ในขันธ์ห้า บัดนี้ทุกข์อยู่ในขันธ์สี่ คือหยัง ทุกข์อยู่ในโลกนี้ลงค่อยผู้เดียว ขันธ์สี่ เวทนา หมายถึงความรู้สึกพอใจและไม่พอใจ มันก็จำเอาไว้ในสัญญาของมันเอง ที่มันปรุงแต่งรวบรวมกันไว้แล้วเป็นสัญญาเหมือนเดิม เอ่อวิญญาณก็คือตัว วิญญาณใจได้นี่บัดนี้เออก็เลยมาฝังแน่นเอาไว้เหมือนกัน มีความรู้สึก อยากรับเอาเฉพาะความสุขความทุกข์ไม่ปรารถนา จึงว่าทุกข์อยู่ในขันธ์สี่ คือใจเฮานี่แหละคือความรู้สึกเฮานี่แหละ ทุกข์อยู่ในโลกนี้ลงค่อยผู้เดียวก็หมายถึงความยึดมั่นถือมั่นของเฮาเองเด้ พวกเฮาบ่อาจสามารถละมันได้ ผู้ใดละสัญญาใดไม่มีที่ไปของขันธ์ห้าไม่มีที่มาของขันธ์ห้าขันธ์ห้าจะไม่มีที่ไปและไม่มีที่มา คำว่าละนี่คือเหตุจังใด จึงบอก <coughs> ทุกคน ละนี่บ่แม่นการคิด แต่ว่าก็อาศัยการคิดนั่นแหละจึงจึงรู้วิธีละ การคิดหาเหตุแล้วสรุปผลลง อ๋อ เป็นแบบนี้ ถ้าเฮาบ่คิดบ่นึกบ่ปรุงบ่แต่ง ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามากระทบ ที่ที่คำว่ากระทบก็บ่เข้าใจอีก สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เข้ามามี รูปร่างลักษณะท่าทางของบุคคลสัตว์สิ่งของแต่ ความคิดจิตนี่ไม่คิดไม่นึกความรู้สึกในเวทนาพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นไม่ได้ ดับสัญญา คำว่าดับสัญญาคือความจำอะไรว่า อันนั้นช้างนี่ มันคือหัวช้าง เห็นปั๊บมันก็สร้างโลดบ่หาแต่มีไผบอก ม้าวัวควายหมาบุคคล เออคนแก่คนหนุ่มเด็กผู้ใหญ่ คนป่วยคนตายสัญญามันรู้ในของมันเองอยู่แล้ว มีตัวภายในเบิดได้นี่อันเว้าถึง เพราะว่าอาศัยเครื่องรับรู้ภายนอก ภายนอกก็คือร่างกายเฮานี่แหละตาหูจมูกลิ้นกาย เออ ตาหูจมูกลิ้นกาย มันก็รับเอาหยัง รสกลิ่นเสียงสัมผัสอารมณ์ความรู้สึก นี่รสกลิ่นเสียงอารมณ์ความรู้สึกรวมมาแล้วเป็นตัวสัญญา สัญญา ซึ่งเฮายังมีความปรารถนาอยู่แต่ถ้าเฮา คิดอย่างละเอียดรอบคอบดีแล้ว สุตตมยปัญญาคือการได้ยินได้ฟังการอธิบายอยู่เดี๋ยวนี้แหละ เป็นเหตุให้ มยะก็คือใจเองเด้โนไม่ก็คือใจนี่แหละสุตตะเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็มีการคิดพิจารณา หาข้อสรุป เกิดความรอบรู้ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงตามความเป็นจริง ถ้าเฮายังปรารถนาในความสุขอยู่ความสุขอันเกิดจากรูปรสกลิ่นเสียงความสุข ความพอใจความใคร่อยากอันเกิดจากบุคคลที่เราใคร่อยาก หญิงกับใคร่อยากชายชายกับใคร่อยากหญิง นอกนั้นเป็นบริวารมัน เออบริวารมันคือหยังไอ้ที่ว่าเฮาได้หาอยู่เงินทองบ้านรถที่ดินที่อยู่อาศัยเครื่องอำนวยความสะดวกสารพัดต่างๆต่างยศถาบรรดาศักดิ์และอำนาจนี่เป็นบริวาร บริวารของความใคร่อยาก ใครอยาก ในผัวในเมียนั่นแหละ ที่พวกเข้ามาทกทุกทนหาสร้าง แสวงหาอยู่เดียวนี่คือหยังก็เอามาบำรุงบำเรอความใคร่อยาก ความพอใจ นั่นแหละจึงว่าทุกข์ในโลกนี้ลงค่อยผู้เดียวใจนั่นแหละสั่งสมไว้เบิดเบิด ทั้งเบิดก็คือความรู้สึกนี่แหละ ลงเจ้าของเองใจ เฮาคิดพิจารณาอย่างรอบคอบแล้ว เออเฮาเห็นโทษ พิจารณาอย่างยังเห็นโทษ นี่แหละการทำความเห็นให้ตรงตรงตามความเป็นจริง พิจารณาถ้าเฮายังมีความปรารถนาอยู่เฮาก็ต้องดิ้นรนและแสวงหาเมื่อมีความดิ้นรนแสวงหา เมื่อไม่ได้มาก็ ไม่พอใจโกรธเกลียดเคียดแค้นอาฆาตบาดหมาง เมื่อได้มาต้องรักษาเอาไว้ในความรักษาไว้หวงแหนและรักษาต้องมีการทิ่มแทงทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ถ้าเฮาเห็นโทษตัวนี้ เฮาเห็นโทษของมันเด้ บัดนี้ <coughs> เมื่อมันเห็นโทษดีแล้วว่า ได้สิ่งมาได้สิ่งใดมาหรือมีสิ่งใดก็ช่างที่มันยังมีอยู่ ในใจเฮา เออนั่นแหละเป็นเหตุแห่งทุกข์ด้วยประการทั้งปวงเฮ็ดจังใดเฮาสิบ่มี นั่นแหละจึงหาวิธีดับสัญญาของไผของมัน ตามันเห็นก็ฮู้ว่าหญิงว่าชายว่าแก่ว่าหนุ่ม หูได้ยินมันก็รู้ว่าเขาเว้าเรื่องราวใด จมูกได้กลิ่นก็ฮู้ว่าหอมว่าหนาว ว่าหอมว่าเหม็น ลิ้นได้รสก็ฮู้ว่าเผ็ดว่าเค็ม แต่ว่าความรู้สึกอันนึงพอใจกับไม่พอใจนี่เอิ้นว่าใจ ลงค่อยผู้เดียวคือใจใจเฮานั่นแหละ ต้องในโตเฮาเองแหละ แต่เฮาบ่อาจสามารถที่จะละออกได้ก็ยังเป็นที่มาของขันธ์ห้า เป็นที่มาของขันธ์ห้าและเป็นที่ไปของขันธ์ห้าคือต้องไปเกิด เกิดเป็นนั่นเป็นนี่เปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างไปเรื่อยเป็นสัตว์เดรัจฉานมั่งกับขันธ์ห้าเหมือนกัน เป็นงัวเป็นควาย หมูหมากาไก่เป็นสัตว์เป็นปูเป็นปลาเป็นสารพัดอย่าคิดได้ว่าจะได้เป็นตะคน นั่นแหละ หูอยู่แล้ว คิดร้าย คิดอาฆาตบาดหมางคิดทำลายผู้อื่น นรกแน่นอน จังสั้นแล้ว ฉะนั้นต้องหาวิธีหยุดคิดให้ได้ คิดจังใดเฮาสิหยุดขันธ์ห้า หยุดบ่ให้มัน บ่ให้มันมีที่มาแล้วก็บ่ให้มันมีที่ไป ถ้าบ่มีที่ไปของขันธ์ห้าบ่มีที่มาของขันธ์ห้ามันก็ดับขันธ์ห้านี่แหละพระอรหันต์ทั้งหลายมันก็บ่ได้ดับแนวอื่นดอก หยุดขันธ์ห้านี่แหละ การที่สิหยุดขันธ์ห้าคือ หยุดคิดปรุงแต่งแสวงหา ในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นทั้งหลาย นั่นแหละหยุดคิด เท่านั้น ถ้ายังบ่อาจสามารถหยุดได้ก็เป็นที่มาของขันธ์ห้าและเป็นที่ไปของขันธ์ห้าแล้วก็ต้องตามไปรับกรรมเก่า กรรมเก่าที่เฮาเฮ็ดไว้หลายอันหลายอย่าง เออต้องไปเจ็บไปปวดไปป่วยนี่มันก็เนื่องกันอยู่กับกายเฮาเห็นบ่ ไปเจ็บไปปวดไปป่วยไปหิวไปร้อนไปหนาว ไปทุกข์ไปทรมานในการทำงาน หลายแบบ สารพัดได้อดได้ทนมั่งได้กล้ามั่งกลัวมั่งกลัวมั่งกล้ามั่งเออเพราะ ความปรารถนา ในความอยากได้ ความปรารถนาในรูปในรสในกลิ่นในเสียงนั่นเอง และจึงเป็นที่มาของขันธ์ห้าทุกข์จึงอยู่ในขันธ์ ห้าทุกข์จึงอยู่ในขันธ์สี่ทุกข์อยู่ในโลกนี้ก็ลงค่อยผู้เดียวแต่ผู้ใด หยุดคิดปรุงแต่งแสวงหาได้ผู้นั้นก็บ่มีขันธ์ห้า เหลือแต่ขันธ์เป่าๆ เจ็บรู้ปวดรู้ร้อนรู้หนาวรู้ แต่ว่าบ่สะเทือนเข้าไปในขันธ์หนึ่งคือใจ บ่มีบ่มีความสะเทือนเข้าไปเลยมีแต่รู้ รู้ว่าป่วย รู้ว่าปวด หายามาแก้ปวด รู้ว่าป่วย ป่วยยังไงก็รักษาไม่หายก็คือมันทำใจมันโล่งใจมันนอนใจมันตายใจแล้วตายแน่ มันเลยบ่หวั่นบ่ไหว ความกลัวหายไป บ่มีกล้าก็บ่มีกลัวก็ไม่มี เออมีแต่ความว่างขาดจากความรู้สึก นั่นแหละคำว่าสุญญตา สุญญะมาจากคำว่าสัญญาตามาจากอัตตา เออเข้าใจว่า เป็นตัวเราตัวเขาบุคคล บัดนี้ถ้าผู้ใดเห็นคำว่าสุญญตา เออเห็นสุญญตาแล้วบ่มีอิหยังเป็นของเฮาจักอย่าง นี่เลยเอิ้นว่าสุญญตาขาดจากความรู้สึก พอใจก็ไม่มีไม่พอใจก็ไม่มีเด้ สุญญตาก็ดี เว้าอีกศัพท์หนึ่งว่าสัญญาเวทยิตนิโรธ หยุดคิดปรุงแต่ง สัญญานี่บ่สัญญามันละเอียดมาก ละเอียดกว่าสังขาร คนเฮามันคิดได้เพราะว่ามันมีสัญญามันมีความจำได้หมายรู้ต่างๆ คิดปั๊บ บ่หาแต่คิดตาเห็นปั๊บถ้ามีความคิดเกิดขึ้นปุ๊บ อ่าผู้หญิงผู้นี้ผู้ชายผู้นี้ผู้หญิงก็คิดผู้ชายผู้นี้คือหล่อแท้กูอยากได้เป็นผัวเด้ นั่นเป็นที่มาแล้วเห็นบ่นี่ เออความพอใจเกิดขึ้นแล้ว เออ บัดนี้ถ้าผู้บ่มักเด้คิด เห็นหน้าตาเขาปั๊บ ถ้าบ่มักย่างก็บ่งามเว้าก็บ่ม่วนนั่น เป็นที่มาของความไม่พอใจนั่นแหละขันธ์ห้าก็ไป ไปเกิดแล้วเพราะอารมณ์มันเกิดแล้ว อย่างสั่น อารมณ์มันเกิดแล้ว ถ้าเฮาบัดนี้ทั้งหญิงทั้งชายนี่แหละ ไม่มีหญิงไม่มีชายละบัดนี้ ถ้าเฮาอยู่เพียงแค่รู้สึกตัวอยู่ในแค่ลมหายใจ ทั้งทั้งที่ตาเห็นนั่นบุคคลสัตว์สิ่งของเรารู้ว่าบุคคลสัตว์สิ่งของเรารู้ว่าบุคคลนั้นเรารู้จักหรือไม่รู้จักเราก็รู้ ว่าหญิงว่าชายว่าไปโดยสมมติแต่จิตไม่คิดไม่นึกในความอยากได้ ในความอยากเป็น มันก็เพียงเลยเป็นสักแต่ว่าเพียงแค่เห็นเท่านั้น เพียงแค่เห็นบุคคลนั้นสัตว์นั้นสิ่งของนั้นๆแม้กระทั่งว่าเพียงแค่ได้ยินเท่านั้น ในเรื่องราวต่างๆที่เขาคุยกัน ที่เขาแสดงความเห็นมา เพียงแค่ได้กลิ่นเท่านั้นเพียงแค่ได้รสชาติเท่านั้นเพียงแค่กระทบทางกายเท่านั้น แต่จิตไม่คิดไปนึกความรู้สึกพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นไม่ได้นั่นดับ ก็ดับขันธ์ห้าก็หยุดขันธ์ห้า ขันธ์ห้าจึงไม่มีที่มา เมื่อมันบ่มีที่มาเพราะไม่คิดนึกปรุงแต่งมันก็ไม่มีที่ไปคือบ่ไปเกิดใหม่ในภพอื่นๆอีก เนี่ยวิธีมันแนะนำให้ทุกมื้อ พยายามเฝ้าอยู่ดูหรือสตินึกถึงลมหายใจอยู่เรื่อยๆ มันก็สิตัดความคิดเองดอก นะ ตัวร้ายกาจเด้อตัวความคิดเด้อสังขาร ตัวร้ายกาจ นั่นแหละ พวกเฮามาเกิดเอง บ่มีผู้ใดเห็นให้เฮาเกิดฉะนั้นการที่จะไม่กลับมาเกิดพวกเฮาก็ต้อง ทำด้วยตนเองเหมือนกันเกิดก็เกิดเองไม่เกิดก็ต้องหยุดเองบ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ นะจึงว่าทุกคนเฝ้าพยายามสังเกต ลมหายใจตัวเอง ลมหายใจตัวเองเท่านั้นแหละ อยู่กับลม เหนือลมขึ้นไปอีกก็อยู่กับความรู้สึกในกายมีอาการปิติปราโมทย์ ชาภัคคุโรภิกขุ เพ่งอยู่ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำให้เกิดขึ้นเสียก่อน เมื่อหมายถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยหมายถึงลมหายใจ กายลมหายใจนั่นแหละคือกายในกายอันหนึ่ง อันเป็นความละเอียดแห่งกาย เวทนา เวทนานอกหมายถึงว่าความรู้สึกทางกายเจ็บปวดร้อนหนาวเวทนาใน เวทนา เวทนาในเวทนาคือความรู้สึกที่เป็นกลาง เมื่อจิตมันอิ่ม อิ่มหยังอิ่มลมหายใจหรืออิ่มอารมณ์ จิตก็ตั้งมั่นเป็นหนึ่งเพ่งอยู่ในอารมณ์เป็นหนึ่งนั่นแหละจึงบอกว่าชาพะโคโรภิกขุดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอ จงเพ่งอยู่ในกายนั้นเถิด โดยอาศัยลมหายใจด้วย หายใจเข้าหายใจออกอัสสะปัสสะโดยด้วยอานาปานสติอาศัยฐานทั้งสี่คือกายเวทนาจิต แล้วพวกเธอจะเห็น ธรรมคือความจริงทั้งหลายมีความเกิดขึ้นมีความตั้งอยู่มีความดับไป อันพวกเธอทั้งหลายไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ถ้าบ่ยึดจักอย่าง มันก็เกิดบ่ได้ ในรูปในรสในกลิ่นในเสียงที่พวกเขาเห็น และเป็นสักแต่ว่า เพียงแค่เห็นเพียงแค่ได้ยินเพียงแค่ได้กลิ่นเพียงแค่ลิ้มรสเพียงแค่กระทบทางกายมีร้อนมีหนาวเป็นต้น เนี่ย แต่จิตไม่คิดไม่นึกความรู้สึกพอใจและไม่พอใจย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ดับขันธ์ห้า ทุกข์อยู่ในขันธ์ห้าทุกข์ทุกข์จะเหลือเฉพาะในขันธ์ห้า แต่ว่าไม่ยึดเข้าไปในทุกข์แต่เพียงรู้ ทุกข์อยู่ในขันธ์สี่บ่มีเบิดขันธ์สี่ เพราะจิตนี่สละปล่อยว่างออกแล้วคือไม่คิดไม่นึกนั่นเอง ทุกข์อยู่ในโลกนี้เนี่ยไม่มีสำหรับเรา เออที่มาของขันธ์ห้าก็บ่มี และที่ไปของขันธ์ห้าก็บ่มีดับขันธ์ห้านี่แหละ พระอรหันต์ทั้งหลายมันจะไปดับอย่างหยุดอย่างหยุดที่ขันธ์ห้า นั่นแหละให้พวกเฮาเฝ้าสังเกต ลมหายใจตัวเอง ดูกายหมายถึงลมหายใจเห็นจิต คือความคิดนั่นแหละจะวิ่งไป ดูกายเห็นจิตจิตคือที่รวมสรรพสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าต้องอาศัยลมหายใจจึงจะเห็นจิตว่ามันรู้อยู่ เออ ดูความคิด ถ้ามีความคิดเกิดขึ้นไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของ จักเห็นความรู้สึกในพอใจไม่ใจเรียกว่าเห็นเวทนา นั่นแหละดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นเวทนา เมื่อมีเวทนาพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้น วิญญาณก็เกิดขึ้นรับรู้รับรู้แล้ว หาที่แสวงหาที่เกิดใหม่เบิดนั่นแหละแต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าเฮาแสวงหา นั่นแหละดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นเวทนาแต่ ถ้าไม่คิดนึกปรุงแต่งแสวงหาเวทนาย่อมเกิดขึ้นไม่ได้ภพดับ เบิด จึงเรียกว่าสุญญตะ วิโมกขวา สุญญตะวิโมกข์ สุญญตากวา อนัตตากวา อนัตตาขาด จากความรู้สึก ไม่มีตัวไม่มีตนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลอีกต่อไป อนัตตามันเห็นความเกิดดับ ความคิดคือความคิด ไม่ใช่เราคิด นั่นแหละแต่ก็ต้องอาศัยการฝึกเอาเด้อ อย่าเพิ่งลัดอย่าเพิ่งลัดขั้นตอนมัน สอนอยู่ตลอดบอกอยู่ตลอดแนะกันอยู่ตลอด จับลมหายใจทรงฌานด้วยอานาปานสติ ทรงฌาน แล้วก็เพ่งอยู่ในความรู้สึกอันเป็นหนึ่งจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ในความรู้สึกที่เป็นหนึ่ง มันจึงจะเห็นความคิดเท่าแลนไปเอ้าไปแล้วเนาะความรู้สึกออกจากกายแล้วเนาะดึงขึ้นมาดึงกันไปดึงกันมาดึงกันมาดึงกันไป จนกว่าจะมั่นใจจิตที่อิ่มอารมณ์ สมาธิเต็มภูมิความรู้สึกเกิดขึ้นอยู่ในเฉพาะกายแม้นความคิดนั้นจะคิดไป เวทนาเกิดไม่ได้พอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นไม่ได้เพราะเฮาบ่ได้ไปคุมมันแล้ว แต่ พื้นฐานแรกขั้นแรก ก็ต้องคุมซะก่อนเพราะว่าเฮาบ่ทันได้ชินชา ในฌาน เฮาทันสามารถที่จะเข้าใจคำว่า สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นตั้งไว้ตรงไหน ฐานที่ตั้งแห่งจิตฐานที่ตั้งแห่งความรับรู้นี่อยู่ตรงไหน บอกทุกคนว่าตั้งไว้ตรงกลางหน้าผากนั่นแหละอันเป็นเบื้องต้น นั่นแหละทำให้บ่อยทำให้มากเดี๋ยวก็เกิดความเคยชินเองดอกเด้อเอาละพอ